สวัสดีครับท่านผู้ชม ASP นะครับนำท่านผู้ชมมาชมไฮไลท์ของการแข่งขันฟุตบอลลีโวไทยลีกเกมคู่ระหว่างลำปาง FC นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของโปลิศเทโร FC ลำปางนั้นอยู่ในชุดเสื้อเขียวกางเกงดำนะครับ เปิดฉากขึ้นมานี่เกมนี้ต้องบอกเลยว่าต่างฝ่ายต่างต้องการ3คะแนนนะครับเพื่อขึ้นไปอยู่กลุ่มบนและลูกนี้เจนพบโพขีจึงติดแล้วก็ซ้ำอีกทีหนึ่งโอ้โหสุดสวยเลยครับชานุกูลการิน ทำประตูให้กับทางโปลิศเทโรขึ้นนำก่อนครับ1-0
ถือว่าเป็นลูกยิงที่ทำได้ดีมากๆเลยครับลูกนี้ของชานุกูลการินครับเก็บตกจังหวะนี้แล้วซ้ำลูกนี้เรียบร้อยเป็นประตูแรกของเจ้าตัวครับที่ทำได้ในฤดูกาลนี้ด้วยนะครับยิงบอลโค้งลูกนี้หมดสิทธิ์ทุกประการครับกิติศักดิ์หมู่สวัสดิ์ครับผู้รักษาประตูของลำปาง1-0ครับเทโรออกนำ
และหลังจากนั้นมากฤษณะเกษมกุลวิไลลากมาและลูกนี้ตบกลับเข้ามามอสกิโต้โอ้โหยิงไปติดครับเอกชัยสำเร เฝ้าเส้นอยู่นะครับไม่ได้ประตูตีเสมอครับลำปาง
น่าเสียดายแบบสุดๆเลยครับเป็นปลายคางของเอกชัยสำเรครับที่ช่วยเซฟให้จังหวะนี้เนี่ยไม่เสียประตู
และดูฟรีคิกลูกนี้ยิงบอลมันชนคานบนนะครับออกไป โอ้โห โอกาสนี้มาเรื่อยๆนี่คือลูกฟรีคิกของธีรพงษ์พละชมนะครับ
บอลนี่ไปตกคันบนนะครับทำให้ไม่ได้ประตู
ฝนก็โปรยปลายลงมาและลูกนี้เป็นประตูขึ้นนำนะครับ2-0ครับของโปลิศเทโรโดยไอแซคฮอนนี่
บอลเนี่ยตกตรงนั้นพอดีเลยครับเปิดขึ้นมาแล้วเป็นบาโบ้นะครับที่หาจังหวะสอดโหม่งลูกนี้ครับคือก็ตั้งใจจะทำประตูแล้วครับแล้วก็บอลตก จังหวะยิงสุดท้ายเนี่ยเข้าทางของไอแซคออนนี่ครับเรียบร้อยเลยครับ2-0เฉียบคมกว่าจริงๆครับวันนี้ของโปลิศเทโรครับ ใช้โอกาสไม่เปลืองครับวันนี้
สายฝนนี่ทำอะไรไม่ได้แล้วจังหวะของเอกชัยสำเร ไหลเข้าช่องมาสิทธิโชคทัศนัยเปิดมาวูกึนยอง 3-0 เลยครับโอ้โหนาทีที่ 63 วูกึนยองทำประตูให้เทโรขึ้นนำห่างเป็น 3-0
เปิดขึ้นไปแล้วเป็นวูกึนยองที่สอดขึ้นไปทำประตูลูกนี้คือเหมือนเจ้าตัวจะล้มเลยครับแต่ว่าบอลเนี่ยยังโดนปลายขาของวูกึนยองนะครับ บอลชนคาแล้วกระเด้งเข้าประตูไปครับ3-0เลยครับ
โอ้โห จากที่มีโอกาสลุ้นตีเสมอตอนนี้กลายเป็นลำปางตามห่างถึง3ประตูนะครับ แต่อย่างไรก็ดีครับเกมนี้มาเป็นตีตื้นนะครับ 1-3 ของลำปาง จากจังหวะที่สิทธิโชคเนี่ยเตะไปโดนทางฝั่งของวิชิตธานีนะครับแล้วบอลมันลอยเข้าประตูไป
เดี๋ยวดูมุมนี้อีกครั้งหนึ่งครับ ให้มาของสิทธิโชคแล้วเป็นวิชิตที่สอดขึ้นมาแล้วก็เรียบร้อยเลยครับ คือก็พยายามวิ่งมากดดันแล้วกลายเป็นบอลเนี่ยฉลับวิชิตเข้าประตูไปแบบงงๆเลยครับ กว่าจะได้นี่ได้ง่ายครับคือได้จากความผิดพลาดของผู้เล่นโปลิศเทโรแหละครับ สิทธิวิชัยนี่หน้าเหวอบวกงงครับแบบนี้ 1-3ครับลำปางไล่มา
กลับมามีความหวังอีกครั้งหนึ่งและจังหวะของชาวินให้มอสกิโต้ ปานสิริชนเสาวีรยุทธ์ศรีวิชัยยิงลูกนี้แล้วไปโดนเท้าของทางศรีวิชัยเข้าไป ผู้ตัดสินเนี่ยไม่ได้เป่านะครับ ก็ให้เป็นประตูแต่ว่านะครับมีการเช็ค VAR กันอีกครั้งหนึ่งดูอีกทีนึงครับ
จังหวะยิงแล้วเหมือนกับบอลชนเสาครับมาเข้าทางของวีรยุทธ์นะครับชิงไปโดนปลายขาตรงนี้ครับ พอไปฟัง VAR แล้วก็มองว่าวีรยุทธ์เนี่ยมีส่วนร่วมในการเล่นจังหวะนี้ครับแล้วก็ยืนอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าครับ
ลำปางพลาดการได้ประตูตีตื้น 2-3 นะครับ และเทโรเองนะครับหลังจากนั้นก็มีโอกาสเหมือนกันเฉลิมศักดิ์อักขียิงลูกนี้ก็ยังโดนปัดทิ้งออกไปได้โดยกิติศักดิ์นะครับ
จังหวะสวนกลับครับเจ้าตัวยิงจากนอกกรอบเขตโทษครับบอลเกือบจะเข้าประตูอยู่แล้วครับ กิติศักดิ์ยังเซฟได้ครับ
และผู้ตัดสินกระเป๋านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันนะครับลำปาง FC แพ้คาบ้านให้กับทางโปลิศเทโร FC ไป1-3ครับ
รีโวไทยลีกฤดูกาล 2022